สวัสดีครับ นายวาทีทรัพย์สินนะครับช่างแกะหนังตะลุงครับ ก็ทำงานหนังตะลุงที่พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงบ้านนายหนังสุชาติทรัพย์สินนะครับเรื่องของการแกะสลักหนังตะลุงนั้นฝึกฝนมาโดยพ่อเป็นผู้สอนมาตั้งแต่อายุหกขวบนะครับตอนนี้อายุก็ห้าสิบห้าปีแล้วก็น่าจะทำมายาวนานพอสมควรนะครับการทำรูปหนังตะลุงเนี่ยเป็นงานหัตถกรรมควบคู่มากับการแสดงหนังตะลุงตะลุงมีประวัติความเป็นมาว่าเขาทำกันมามาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี ในอดีตหนังตะลุงจะทำเพื่อใช้การแสดง แต่ปัจจุบันนี้หนังตะลุงเราทำเพื่อเป็นสินค้าของที่ระลึก และก็ในสังคมตอนนี้มีหัตถกรรมที่เป็นงานหนังก็คือหนังตะลุงกับหนังใหญ่ที่ทำอยู่นี่ก็เป็นรูปหนังใหญ่นะครับขั้นตอนการทำหนังตะลุงเริ่มจากการเตรียมหนังก็คือเอาหนังวัวหนังควายมาฟอกให้ใสนะครับกระบวนการฟอกก็คือเอาหนังวัวควายไปหมักในกรดอะซิติกกรดอะซิติกคือกรดส้มสมัยก่อนก็หมักไว้ในน้ำในสับปะรดนะครับในน้ำมะนาวน้ำมะขามเปียกปัจจุบันนี้เราใช้หัวน้ำส้มสายชูในการฟอกหนังนะครับเมื่อฟอกหนังเสร็จก็นำหนังมาตากแดดจนแห้งเรียกว่ากระบวนการฟอกหนังจากนั้นเราก็วาดรูปเขียนลาย ถ้าเขียนไม่เป็นก็ทำต้นฉบับขึ้นมาหนึ่งรูป แล้วก็ใช้วิธีสเปรย์พ่นลอกลาย เมื่อแกะสลักเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาไประบายสี ทาน้ำมันกันสีลอก เครื่องมือที่ใช้ในการแกะสลักหนังตะลุงก็คือมีตัวค้อน มีตัวตุ๊ดตู่นะครับ มี มีดแกะสลักนะครับเวลาเราใช้ค้อนกับตุ๊ดตู่เนี่ยเราจะใช้เขียงไม้เนื้อแข็งในการลองตอก ส่วนเวลาแกะสลักก็จะใช้เขียงไม้เนื้ออ่อนในการลองแกะนะครับ นั่นคือกระบวนการทำรูปหนังตะลุงอย่างง่ายๆก็คือฟอกหนังวาดรูปเขียนลายแกะสลักระบายสีทาน้ำมันกันสีลอกนะครับนั่นนั่นคือเรื่องของการแกะสลักหนังตะลุงสำหรับพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงนะครับที่ก่อตั้งโดยหนังสุชาติทรัพย์สินนะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบจนถึงปัจจุบันก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับมีแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เกิดพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงก็คือเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คุณพ่อได้มีโอกาสไปแสดงหนังตะลุง ให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าทอดพระเนตรณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศในคราวนั้นพระองค์รับสั่งว่า อย่าหวงวิชาช่วยเผยแพร่ช่วยถ่ายทอดนะครับก็เกิดแรงบันดาลใจตามที่พระราชรับสั่งพระราชดำรัสของในหลวงรับสั่งว่าอย่าหวงวิชาก็เกิดการทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับที่พิพิธภัณฑ์ก็มีกิจกรรมเป็นแหล่งเรียนรู้ใครสามารถที่จะมาเรียนรู้การแกะสลักหนังตะลุงเรียนรู้เรื่องการแสดงหนังตะลุงและก็มาดูงานพิพิธภัณฑ์ซึ่งเก็บรวบรวมรูปหนังตะลุงนานาชาติรูปหนังตะลุงที่เก่าที่สุดในเมืองไทยไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับยินดีต้อนรับทุกคนครับในสถานการณ์โควิดนะครับช่างแกะหนังตะลุงก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเนื่องจากว่าเราทำรูปหนังตะลุงเพื่อการแสดงและก็เพื่อขายของเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวช่วงโควิดรัฐบาลจังหวัดห้ามมีการแสดงหนังตะลุงศิลปินก็ขาดรายได้นะครับก็ไม่มีเงินมาซื้อรูปหนังตะลุง <laughs> วัดนี้กับป้อมนายนุ่นหน่อยครับ ก็อยากจะฝากเยาวชนในจังหวัดนครศรีธรรมราช <laughs> และก็ เยาวชนในจังหวัด ใกล้เคียงเยาวชนของคนใต้ต่างไล่อย่าลืมช่วยกันดูแลอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของบ้านเรานะนุ่นหน่อยฝากไว้กันอย่าเล่นแต่เฟซบุ๊กเล่นไลน์นักเลงหันมาดูศิลปะการแสดงหนังตะลุงรู้จักหนังตะลุงให้มากขึ้นเพื่อทำหน้าที่ในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะครับนะ บ๊ายบาย